พี่น้องที่กำลังติดตามฟังรายการติดตามชมรายการโปรดทราบ อาตมาจะมีสมุดขนาดนี้ติดมืออยู่เกือบตลอดเวลานะ พูดก็พูดเถอะแม้แต่นั่งอยู่ในรถเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังเขียนมาในรถ คือเขียนได้อย่างไรก็ตอนรถติดไง เราก็จิตไม่ตกนะ
ครับ
เดี๋ยวแนะนำหนุ่มต้นนิดหนึ่งเจริญธรรมหนุ่มต้นนะ
เจริญธรรมครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อืมอ้าวเวลาตอบรับพระต้องใช้คำว่านมัสการครับ
ครับ
นะเอาใหม่เจริญธรรมหนุ่มต้น
ครับนมัส ครับนมัสการครับท่านอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
นาน อ่านี่แนะแนะนำให้รู้จักทนายจำนงด้วย
ครับสวัสดีครับทนายครับ
ครับครับสวัสดีครับครับครับ
นาน คือเด็กๆแบบนี้เราต้องฝึกเขา
ครับ
ต้องให้โอกาสเขา
ครับ
เขาจะพูดผิดพูดถูกเพราะว่าเขาไม่ได้คุ้นกับวัดเนี่ย
ครับ
เด็กไม่ได้โตมากับวัดไม่เหมือนเด็กพม่า
ครับ
จะไปบอกว่าเด็กเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้หรอกเป็นเพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาอะ
ครับวันก่อนยังเจอสวัสดีอาตมาเลยครับ
นะสวัสดีอาตมาใช่
<laughs> ครับ
อ้าว เดี๋ยวเราไปเรื่องสนุกกันต่อนะ
ครับ
เมียนมาที่น่ารัก ภาพของเด็กพม่าหลายคนเทินหัวด้วยถาดกล้วยหลายชนิด เพื่อขายให้แก่คณะของเรา เป็นภาพที่น่ารำคาญผสมผสานกับความน่ารัก
ครับ
น่ารำคาญตรงที่เด็กๆชอบเข้ามาตื้อให้คนซื้อของ
ครับ
โดยที่กล้วยบนหัวของเด็กเหล่านั้นก็ไม่ได้สวยงามน่าบริโภคเท่าไหร่นักอะ
ครับ
ภาษาที่เด็กใช้เรียกลูกค้าก็เป็นภาษาอังกฤษแบบเด็กๆผสมกับภาษาไทยที่ท่องจำมาแบบเพี้ยนๆนะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อคิดอีกครั้งก็น่าชื่นชมเด็กๆเหล่านี้ไม่ใช่น้อย
ครับ
ที่ หนูน้อยยังหากล้วยมาขายแทนการยอมจำนนเป็นคนขอทาน
ครับ
ความขวนขวายในการพึ่งตนเองเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยิ่งนัก
ครับ
เราจึงจัดเด็กที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยๆยืนเรียงแถวหน้ากระดาน
ครับ
แล้วหาคนใจบุญในคณะเดินทางซื้อสินค้าของเด็กๆทุกคนเท่าที่แต่ละคนจะพอซื้อได้
ครับ
เป็นการอุดหนุนเด็กๆมากกว่าต้องการสินค้าที่เด็กเทินหัวขาย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ถูกเด็กๆตามมาขายของให้เราจนแทบไม่ได้ว่างเว้น
<laughs> ครับ
เด็กคงเข้าใจว่าถ้าขายให้เราได้เราก็คงจะหาซื้อเราก็คงจะหาคนซื้อให้เด็กๆด้วยเช่นเดียวกับที่ทำมาแล้วในคราวก่อน
ครับ
แต่เราก็ทำให้ได้เพียงคราวเดียวเท่านั้น
ครับ
สินค้าบนศีรษะของเด็กๆอาทิเช่นกล้วยส้มข้าวโพดต้ม
ครับ
ก็คงต้องเทินหัวต่อไป
ครับ
เอาใจช่วย
ครับ แตงโม
<laughs> อ้าวแล้วก็มีบทกวีที่อยากจะนำมาเผื่อแผ่แก่พี่น้อง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เด็กน้อยเมียนมาช่างน่ารัก ภาคเพียรพร้อมพรักสมัครสมาน ขายของบนหัวไม่กลัวงานเรียกขานผู้คนให้สนใจ เด็กเราโลดเล่นไม่เป็นเรื่อง เด็กเราปราดเปรื่องเรื่องเหลวไหล
ครับ
เด็กเราติดทีวีทุกที่ไทย เด็กเราเข้าใกล้ปัญญาสาม ดูเด็กเมียนมาแล้วน่าคิด เราเดินผิดเข้าพงสู่ดงหนาม
ครับ
เอาแต่เรียนเอาแต่รู้อยู่ทุกยาม เห็นดีเห็นงามแค่ความรู้ ต้องฝึกเด็กทำงานก่อการกิจ
ครับ
สู้งานทุกชนิดด้วยจิตสู้
ครับ
งานหนักงานเบาไม่เข้ารู ทุกผู้ทั้งผองต้องทำงาน
ครับ
เด็กน้อยเมียนมาช่างน่ารัก ภาคเพียรพร้อมพรักสมัครสมาน
ครับ
ขายของบนหัวไม่กลัวงาน
ครับ
เรียกขานผู้คน น่าสนใจ
ครับ
อันนี้เป็นมุมที่อาตมาได้มอง
ครับ
ทนายอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย
ครับ ก็ผมถึงใช้ฉายาว่าคนพม่านั้นคอแข็งกับหัวแข็งนะครับ ทีนี้ก็คือเขาสามารถเอาของไว้บนหัวที่ไม่หล่นนะครับ เดินไปอย่างสบายๆนะครับ ก็เป็นภาพซึ่งน่ารักทีเดียวต้องฝึกฝนมานะครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะเปิดสายรับโทรศัพท์แล้วก็จะเปิดโอกาสให้หนุ่มต้นเล่าเรื่องสมุนไพรในช่วงท้าย
ครับ
คือ เอ่อมีนิทานจริงเรื่องหนึ่งเป็นนิทานจากเรื่องจริงนะที่ประเทศเมียนมา
ครับ ครับ
เรื่องผลบุญทันตาเห็น
อืม ครับ
ทนายจำนงอยู่ในเหตุการณ์นี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ครับ
ผลบุญทันตาเห็น
ครับ ต้องลองฟังดูครับ
เด็กหญิงคนหนึ่ง พูดได้หกภาษา
อืม ครับ
เขาพูดได้หกภาษาภาษาไทยก็พูดได้ด้วย
ครับ
เด็กหญิงคนหนึ่งพูดได้หกภาษา ขายรูปโปสการ์ดด้วยท่าทีกระตือรือร้น
อืม
ถามหม่องโอ๊ตว่าเดินทางมากับใคร
ครับ
หม่องโอ๊ตตอบพร้อมกับชี้ว่าเดินทางมากับท่านจันทร์
ครับ
เด็กหญิงผู้นั้นจึงหันมามองเราด้วยแววตาแห่งความยินดี
ครับ
ดูสิ ดูวิธีการขายของเด็กนะ
ครับ
เด็กอายุสักประมาณสิบขวบต้นๆเนี่ย
อืม ครับ
แกจบวิชาการขายมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
อืม
แกถามหม่องโอ๊ตว่าเดินทางมากับใคร
ถามเป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมครับ
ถามเป็นภาษาไทยอะรู้ห้าหกภาษา
ครับ โอ้ ครับ
เอ่อแล้วหม่องโอ๊ตก็บอกว่าเนี่ยเดินทางมากับท่านจันทร์
ครับ
เขาก็หันมามองท่านจันทร์ เด็กหญิงผู้นั้นจึงหันมามองอย่างเราด้วยแววตาแห่งความยินดี
ครับ
บัดเดี่ยวก็ขึ้นมาถ่ายเอ่อบัดเดี่ยวเด็กหญิงคนนั้นก็ถวายรูปโปสการ์ดให้เราหนึ่งรูป
อืม ครับ
เป็นภาพพระนอนชเวตาเรียวที่เราเพิ่งเข้าไปนมัสการมาแล้วนั่นแหละ
ครับ
เรามีความประทับใจในใจของเด็กหญิงผู้นี้เป็นยิ่งนัก
ครับ
จึงบอกให้หม่องโอ๊ตไปอุดหนุนโปสการ์ดของเด็กหญิงมาทั้งชุด
อืม
แม้เราจะมีรูปภาพชุดนี้แล้วก็ตาม
ครับ
หม่องโอ๊ตก็รีบลงจากรถไปตามซื้อของจากเด็กหญิงคนนั้นในทันที
ครับ
หญิงผู้หนึ่งในคณะของเรารับรู้เหตุการณ์นี้ทั้งหมด
ครับ
จึงขออาสาเป็นเจ้าภาพจ่ายเงินซื้อของชุดนี้แทนหม่องโอ๊ต
อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นนิทานสอนใจที่น่าจดจำอีกเรื่องหนึ่ง หม่องโอ๊ตให้ชื่อเรื่องนิทานนี้ว่า ผลบุญทันตาเห็น
อืม ครับ ทันใด คือเขาให้เขาถวายด้วยด้วยใจจริงๆใช่ไหมครับ
เข้าใจว่าคงจะถวายด้วยใจจริงๆอ่ะ
น่าจะไม่ใช่เทคนิคทางการค้า คือให้ด้วยใจที่ถวายพระ
เออ เพิ่งมาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าใคร
ครับ
ถ้าใครจะมองว่าเป็นเทคนิคทางการค้าก็ได้แต่เข้าใจว่าเด็กคงบริสุทธิ์อ่ะ
ครับ ครับ
เออแต่ถ้าเป็นเทคนิคทางการค้าก็น่าน่าซื้อเขานะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นเทคนิคทางการค้าคนค้าขายแบบฉลาดแบบนี้
คือ ครับ
คือจะจับหัวหน้าให้ได้ก่อนนะนะ
ครับ
<laughs> จับหัวหน้าได้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะง่ายอะนะ
ครับ แต่ผมว่าเขาเขาถวายด้วยใจมากกว่า
ใช่เออเป็นการถวายด้วยใจ
ครับ ครับ
เอาละเดี๋ยวเราจะขออนุญาตรับโทรศัพท์อ่ะวันทนายจำนงนะ
ครับ ครับ
ตอนช่วงท้ายเราจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเภสัชเนี่ย
ครับ
ได้นำเสนอเภสัชแบบ สมุนไพรให้เป็นประโยชน์แก่พวกเราโดยทั่วไป
ครับ ช่วงนี้ก็หมุนโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก สอง หนึ่ง นะครับ
ใครมีอะไรที่เป็นประเด็นต่างๆนานาเนี่ยจะสืบเนื่องจากที่เราพูดมาก็ได้หรือเป็นประเด็นอื่นก็ได้
ครับ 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 ถามปัญหาใดๆ
เรายินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก สอง หนึ่ง
ครับ
ลองดูสิ อ่าเห็นไหม
อ่า เสียงไม่ดังนะครับ
อ่าบางบังเอิญโดยปกติมันจะต้องดังทันทีเลย
ครับ ครับ
แต่ที่ไม่ดังเนี่ยอาตมาก็ว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นแน่
ครับ ครับ
อ้าวได้ยินหรือยัง
นะครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
อ้าวครับ
อ๋ออ้าวเชิญอายุกี่ขวบเนี่ย
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปียินดีกับสาววัยรุ่นนะหนูนะ
ค่ะ
นี่อยากจะนุ่งผ้าถุงบ้างไหมหนู
เคยค่ะ
เคยนะ นุ่งผ้าถุงกับนุ่งกางเกงยีนเนี่ยต่างกันยังไงบ้างหนู
ก็นุ่งกางเกงมันก็กระฉับกระเฉงดีอะค่ะนุ่งผ้าถุง
อืม
นุ่งไม่ค่อยเป็นนะคะมันจะหลุด
อาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยชินเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่นุ่งผ้าถุงมันทำให้เรามีสติสัมปชัญญะดีนะหนูนะ
ค่ะ
มันไม่ทำอะไรแบบ กาถ่างแข้งแรงทางขานะ อ่ะหนูมีอะไรลองว่ามาสิสาวอายุสิบเก้า สาวอายุสิบเก้า
ค่ะ
หนูมีอะไรว่ามาสิ
คือ ฮัลโหล
สองโหล
มีปัญหาเรื่องเรียนนะคะ
มีปัญหาเรื่องเรียน จะปรึกษาว่าอะไรหรือ
แบบยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเรียนสาขาไหนดี
นะตอนนี้กำลังเอนสถานใช่ไหมหนู
อืม
ก็สมัครแล้วอยู่ปวส
อยู่ปวส
อืมครับ
กำลังเลือก แล้วหนูชอบอะไรมากที่สุดล่ะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ค้นหาตัวเองเจอแล้วหรือยัง ตรงนี้ยังไม่ต้องตอบนะ เออหนูค้นหาตัวเองเจอแล้วหรือยังว่าหนูชอบอะไรมากที่สุด ถ้าหนูยังไม่มั่นใจเนี่ย หนูก็อาจจะทำ questionnaire นะ ขอโทษดัดจริตพูดภาษาอังกฤษไม่ดีอะ
อืมอืม
หนูอาจจะทำแบบสอบถามนะ หนูอาจจะทำแบบสอบถามไป แบบสอบถามที่ว่าไม่ต้องทำเป็นกระดาษอะไรหรอก หรือจะทำเป็นกระดาษก็ได้ แจกคนที่รู้จักเราอะนะ
ค่ะ
สักประมาณสิบคนยี่สิบคนปรึกษาหารือผู้ใหญ่
ค่ะ
นำสิ่งที่เรามีอยู่ในใจเนี่ยไปปรึกษาท่านว่าคนอย่างเราเนี่ยควรจะเรียนสาขาไหนวิชาไหนอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเมื่อเรายังไม่แน่ใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย การปรึกษาผู้ใหญ่เนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อเราแม่เราหรือใครต่อใครก็แล้วแต่ให้ได้สักสิบคนเป็นอย่างน้อย โอกาสตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยจะน้อยมาก
ค่ะ
สุดท้ายเราก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะของเราแล้วก็กดปุ่มออกมาเลยว่าเราจะตัดสินใจไงพอเลือกแล้วเนี่ยลุยไปเลย ไม่ต้องลังเลรีรอ หลังจากที่เราตัดสินใจด้วยปัญญาถูกต้องถ่องแท้แล้วอะ
เลือกไปแล้วค่ะ
นะเลือกไปแล้วอ้าวโถพูดช้าไปแล้ว เลือกไปแล้วหนูเลือกอะไรล่ะหนู
ครับ
ว่าสาขาบัญชีอะค่ะเรียนบัญชีมาตั้งแต่ปวชแล้ว
อืม
อ๋อถ้างั้นก็น่าจะเรียนบัญชีเนาะ
ครับก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าก็ต่อต่อยอดจากการที่เราเรียนบัญชีมาแล้วอะ
ครับ ครับแม้มันจะยากสักนิดหนึ่งก็ถือว่าคือเรียนในการเรียนเนี่ยนะหนูนะคือเรียนด้วยความตั้งใจอ่ะ
ก็ ค่ะ
คือการเรียนเนี่ยนะหนึ่งผมผมยังพูดอยู่เสมอว่าคนที่เก่งที่สุดก็ไม่ใช่คนที่ได้ดีที่สุดเสมอไปอ่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคน
แต่คนที่ขยันเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ
คนที่มีความต่อเนื่อง
ครับ
และคนที่มีน้ำใจเนี่ยจะประสบความสำเร็จหนู
ครับ
ค่ะ
หนูจำไว้นะ
แต่หนูเรียนไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าก็พอไปได้เงี้ย
ก็ไม่เป็นไรไงล่ะ
ก็จริงๆเขาไม่ต้องการคนเรียนเก่งหรอก
ครับ
ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคนเรียนเก่งมากๆส่วนใหญ่ใจดำเห็นแก่ตัวนะ
ครับ
โดยทั่วๆไปเนี่ยคนเรียนเก่งมากๆนะแต่ขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยไม่ใช่ใจดำและเห็นแก่ตัว
ถูกต้องครับ
อ่ะหนู
ค่ะ
อ่ะสู้เว้ย
<laughs> ครับ
<laughs> ขอขออนุญาตนำคำของนักยกน้ำหนักเหรียญ
นักยกน้ำหนักครับ
เหรียญทองแดงอะนะ
ครับ
สู้เว้ยนะหนูนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปยอมจำนนมันเราก็หญิงอ่ะผู้ยิ่งยงอ่ะต้องแข็งแกร่งอย่าไปยอมแพ้กับความยากลำบากนะหนูนะ
ค่ะ
ภูเขาจะสูงต่อเมื่อยังไม่ได้ปีนทางจะไกลต่อเมื่อยังไม่ได้เดินงานจะยากต่อเมื่อยังไม่ได้ทำจำไว้
ค่ะแล้วเรื่องความรักค่ะ
เออความรักไม่เห็นแปลกอะเนี่ยหนูเป็นผู้หญิงหนูก็ต้องรักผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ
หรือหนูรักผู้หญิงด้วยกัน
ไม่รู้บางทีก็รักผู้หญิงบางทีก็รักผู้ชายนะ
อ๋อมันอาจจะอยู่ในช่วงของการสับสนนะนะ
ครับ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ ยังแกว่งอยู่เพราะนั้นก็อย่าไปเชื่อมันนะ มันเป็นมันเป็นของหลอกมันไม่ใช่ของจริง
เหรอคะ
มันไม่จีรังอะนะ
อ่ะ
หนู เวลาหนูมีอารมณ์แห่งความรักเนี่ยหนูต้องบอกกับตนเองว่าสายน้ำเปลี่ยนใจปลาการเวลาเปลี่ยนใจคนนะ อย่าไปจริงจังกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะนั้นอารมณ์ไม่ใช่น้องพ่อ ใช่เข้าใจไหมหนู
ค่ะ
เพราะนั้นอารมณ์ไม่ใช่น้องพ่ออย่าไปถือสาหาความอะไรต่ออะไรกับมัน มันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเอง อีกอีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะอีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะ
<laughs>
แบบเวลาหนูจะเจอใครอะไรเงี้ยเวลาจะแบบอนาคตเป็นยังไงแบบรู้
ครับ
อ๋อมันก็บอกแล้วไงอนาคตก็ยังคดๆอยู่ไง
หรอ
<laughs>
มันยังไม่แน่นอนนะ
ครับ
ไม่บางครั้งอ่ะนึกจะชอบรู้ล่วงหน้าอะ มันทำให้คิดมากอ่ะ
เออไอ้ที่รู้มันคิดไปเองอะ
ใช่เคยเป็นแล้วอ่ะเคยเป็นมาแล้วก็เลยถึงจะพูด
ใช่ เพราะฉะนั้นหนูก็อย่าไปเชื่อกับความคิดตัวเองก็แล้วกันอยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะนะหนูนะ เอาอย่างนี้ฟังฟังดูเนี่ยหนูควรจะต้องมีพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดสักคนสองคน
ครับ
จะหาพี่ผู้หญิงให้ไหม หนูฝากชื่อเบอร์โทรไปที่ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม สี่พันขณะนี้นะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม สี่พันเดี๋ยวจะหาพี่สาวให้ เพื่อจะได้มีโอกาสฟังหนูระบายอย่างหนูเนี่ยต้องมีคนฟังนะ
ครับ ครับ
โมทนาสาธุนะหนูนะ
ค่ะขอบ
อ่ะ
ครับ
ก็คงจะรุ่นลูกสาวเกือบๆจะเป็นลูกสาวทนายอะนะ
ครับ <laughs> ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะ สวัสดีมีความสุขเนอะ
นมัสนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมนะโยมอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ สี่สิบสาม ค่ะ
อ๋อครับ
สี่สิบสามปีเป็นคนจังหวัดไหนโดยกำเนิดเนี่ย
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืมครับ
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายนะเคยไปวิ่งกับเขาบ้างไหม
ค่ะ เคย เคยไปดูอะค่ะ
นะแต่
<laughs> ครับ
<laughs> โยมมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
เชิญ
คือ คือตอนเนี้ยดิฉันกำลังมีเรื่องกลุ้มใจอะค่ะ แบบว่ากำลังจะย้ายที่ทำงานไปที่ใหม่อะค่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วมีแต่ เพื่อนเตือนว่าที่ใหม่อะมีแต่คนร้ายๆ
อืม
ก็เลยกลุ้มใจ กังวลนะคะ
อันนี้ต้องทนายแล้วล่ะ
ครับ
เชิญทนาย
ผมว่าการที่เราไปฟังอย่างนั้นก็คงไม่ใช่หรอก
เขาบอกว่า
คน ครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลุ้มใจคิด
อืม
อยากให้ท่านจันทร์ช่วยเตือนสตินิดนึง เพราะชอบดูรายการของท่านจันทร์นะ
เดี๋ยวเรามาจะเตือนนะนะแต่ฟังผู้มีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานกับทนายนิดนึง
ค่ะ
ครับ
เชิญ
ขอบคุณค่ะ
คือ คือจริงๆแล้วถ้าเราไปวองไปฟังคนอื่นว่าที่อื่นเขาร้ายเนี่ยนะครับ คนที่พูดตรงนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาร้ายหรือตัวเองร้ายอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะไปสัมผัสก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ การแก้ปัญหากับการทำงานผมว่าถ้าเรามีน้ำใจอ่ะต่อให้ใครร้ายขนาดไหนก็ไม่สามารถกระทบเราได้ อันนี้ผมสัมผัสจริงๆนะครับเขาเรียกว่าเราเนี่ยนะถ้าเอาศัตรูมาเป็นมิตรได้นะนะครับคือสุดยอดของคนแล้วอ่ะใครที่เป็นศัตรูก็ดึงมาเป็นมิตรเสียนะครับก็เป็นประสบการณ์ทำงานของผมอย่างหนึ่งคือเวลาไปที่ไหนแล้วแล้วผมจะหนึ่งก็คือใหม่ๆเราก็ลองดูเขาก่อนนะครับเราอย่าไปเถียงเขา
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งไปทะเลาะกับเขานะครับที่สำคัญคือมีน้ำใจถ้าเป็นผู้ให้นะครับโดยตลอดเวลาแล้วเนี่ยนะครับให้ในสิ่งที่พอจะให้ได้นะครับผมเชื่อว่าต่อให้เขาร้ายอย่างไรก็ไม่กระทบเราครับ
เออหนู
ค่ะ
จริงๆเนี่ยหนูเราคิดไม่เข้าใครออกใครนะ ในที่ทำงานเดิมเนี่ยบางทีเราอาจจะเป็นนางร้ายคนหนึ่งก็ได้
ครับ
<laughs> ขอโทษที่พูดคำคำนี้นะ
ค่ะ
ในที่ทำงานที่ทำอยู่ในขณะนี้ คนอื่นบางคนอาจจะมองว่ายายคนนี้ เป็นนางตัวร้ายเป็นนางโกงคนหนึ่งก็ได้
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นการตั้งสมมติฐานไม่ใช่แปลว่าจะต้องเป็นจริงนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าที่ทำงานเนี่ย ร้ายอ่ะคนในที่ทำงานใหม่เนี่ยร้าย
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันก็ ทุกที่อ่ะมันมีทั้งร้ายและดี
ครับ
คุณพอจะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าทัศนคติในส่วนของเราเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาและคนกลุ่มนั้นเนี่ย ด้วยท่าทีอย่างไร
ค่ะ
อาตมาเชื่อว่า คนในแต่ละคนขอโทษไม่ต้องพูดถึงในที่ทำงาน ในตัวคนคนเดียวกันคือตัวเธอเองเนี่ยตัวเธอเองก็มีทั้งส่วนร้ายและส่วนดี
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อเรามีส่วนในการแยกแยะ แล้วก็เลือกเฟ้นที่จะเอาประโยชน์ และส่วนไหนที่เป็นส่วนเสียบางทีบางครั้งเนี่ยมีถ้อยคำตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าทำเป็นไม่รู้และศัตรูจะเป็นมิตร
อ่าหนูดิฉันจะจำไว้ค่ะทำเป็นไม่รู้แล้วศัตรูจะเป็นมิตร
นะ ทำเป็นไม่รู้และศัตรูจะเป็นมิตร
ค่ะ
บางทีเขาร้ายมาเราก็ดีไปเขาเป็นไฟเราเป็นน้ำเขาจะทนความดีไปได้สักกี่น้ำ ก็ให้มันรู้ไป
ค่ะคือวันนี้ได้ได้คุยกับท่านจันทร์แล้วก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวจะลองปฏิบัติดูแล้วยังไงจะแจ้งผลให้ท่านจันทร์ทราบนะคะ
หนูหนูทำทำคาถาแบบนี้ไว้เถอะ
ค่ะ
ไอ้ที่หนูทุกข์เนี่ยเพราะว่าหนูหนูไปขอโทษไปแสวงหาข้อมูลล่วงหน้าแล้วก็เป็นทุกข์กับข้อมูลที่ได้มามันจะจริงไม่จริงขนาดไหนก็ไม่รู้อะ เพราะนั้นต่อให้จริงนะสมมติฐานนี้ต่อให้จริงนะนะ ฉันก็จะไป ไปสู้โดยที่ไม่สู้ ทำเป็นไม่รู้แล้ว
ศัตรูจะเป็นมิตร
นายแน่มาก
อืม
โอเคขอบคุณมากค่ะนมัสการนะคะ
อ่า โมทนาสาธุเอาละหมดเวลาที่จะรับโทรศัพท์
ครับ ครับ
ถ้าใครจะโทรศัพท์กรุณานะศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม สี่พัน ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ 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 แฟกซ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ใครอยากได้บทกวีที่เรามาเขียนเกี่ยวกับประเทศพม่าเนี่ยให้เข้าไป ไปปริ้นมาจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พระจันทร์ ดอท com P R A J A N ให้เข้าไปปริ้นที่เว็บไซต์ได้เลยอาตมาไม่สงวนลิขสิทธิ์อ่ะ
ครับ
มีข้อเขียนดีๆเยอะเลยทีเดียวอ่ะที่อาตมาเขียนขึ้นมาได้เลยมือของตัวเองเอ่อศูนย์เอ่อที่พระจันทร์
ครับ
ดอท คอม
ครับ
มอบเวลาให้กับเจ้าต้นนะนะเอ่อสักประมาณ
ครับ
ก่อนจบรายการนะนะในฐานะที่เจ้าต้นเป็นนักศึกษาเภสัช
ครับ ครับ
อยู่ที่จุฬาใช่ไหม
ครับ
เป็นนักศึกษาเภสัชจุฬาวันนี้จะนำนำเสนอสาขาวิชาที่ตนเองเรียนนะนะจะโดยตรงหรือโดยอ้อมอะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่เป็นเรื่องของยา
ครับ
สมุนไพรเชิญ
ครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีสมุนไพรค่อนข้างมากใช่ไหมครับแล้วก็ คนไทยเนี่ยค่อนข้างจะมองข้ามสมุนไพรสมุนไพรไทยของเราไปเนี่ยทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเอายาสมุนไพรของเราเนี่ยไปแปรรูปเป็นยาเม็ดแล้วก็มาขายเราอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอ ให้ความรู้คือขอพูดถึงสมุนไพรไทยที่คิดว่า มีกันมาใช้กันมานานมากทีเดียวนะครับไม่ใช่แต่ในประเทศไทยแต่ว่าในแถบเอเชียที่เป็นเขตร้อนชื้นทั้งหมดเนี่ยก็ใช้กันมานะครับแล้วก็สมุนไพรนี้เนี่ยสรรพคุณค่อนข้างที่จะกว้างขวางทีเดียวนะครับสามารถใช้รักษาได้หลายโรคทีเดียวนะครับที่จะพูดถึงก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ อันนี้ครับ
ฟ้าทลายโจรชื่อน่ากลัวจังเลย
อืมครับ
นะลองบอกรายละเอียดโดยสรุปสิ
ครับ ฟ้าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีจริงๆแล้วเขามีหลายชื่อนะครับเช่นน้ำลายพังพรนะครับหรือว่าทางใต้สงขลาเนี่ยอาจจะเรียกว่าหญ้ากัดงูนะครับหรือว่าจะเป็นฟ้าสางหรือว่าซิปังกิก็ได้นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่ เอ่อบรรจุอยู่ในสาธารณสุขมูลฐานของประเทศไทยด้วยนะครับฟ้าทะลายโจรเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ King of Bitterness นะครับ King of Bitterness ซึ่งแปลว่าราชาแห่งความขมนะครับชื่อก็บอกว่าขมมากๆเลยนะครับฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็น
อืม ครับ
พืชในวง Acanthaceae นะครับซึ่งวงนี้เนี่ยมีสมุนไพรเยอะทีเดียวนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาคือ Andrographis paniculata นะครับทีนี้เนี่ยจะพูดถึงลักษณะภายนอกของเขาครับอันนี้ที่ดูในรูปเนี่ยนะครับลำต้นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหลี่ยมนะครับแล้วก็ดอกสีขาวเล็กๆนะครับ เอ่อฝักของเขาเนี่ยจะเหมือนกับต้อยติ่งเปียบเลยนะครับบางทีเห็นเนี่ยเราจะคิดว่าต้อยติ่งฟ้าทะลายโจรเป็นพืชที่ขึ้นทั่วไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับหลายๆท่านก็คงจะมีปลูกไว้อยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะเขาอาจจะแอบขึ้นอยู่นะครับเพราะเป็นพืชที่ขึ้นง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด เราสนใจจะปลูกเนี่ยก็แค่เอาเมล็ดเข้ามานะครับเอ่อหว่านลงดินแล้วก็กลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็รดน้ำไปนะครับแต่เขาจะขึ้นเพราะขึ้นง่ายมากนะครับทีนี้ประโยชน์ของเขาเนี่ยมาจากสารกลุ่มไดเทอร์ปีนอยด์นะครับในสารกลุ่มของ แอนโดรกราโฟไลด์นะครับซึ่งมีฤทธิ์กว้างขวางมากเลยนะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยข้อแรกเลยนะครับคือว่าเขาจะใช้รักษาโรคทางเดินหายใจส่วนบนนะครับทางเดินหายใจส่วนบนก็คือส่วนเหนือปอดขึ้นมาครับตั้งแต่จมูกลงไปนะครับถึงทางเดินอากาศนะครับช่วงนี้นะครับจะใช้รักษาได้ดีมากๆเลยนะครับสามารถใช้รักษาอาการเจ็บคอแล้วก็ลดไข้ได้ดีพอๆกับยาพาราเซตามอลเลยครับ
อืม
ครับแล้วก็สามารถแก้โรคทอนซิลอักเสบได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็สามารถรักษาโรคท้องร่วงนะครับแล้วก็เออเขาจะบรรเทาอาการหดเกร็งของลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปวดท้องเนี่ยเนื่องจากลำไส้เกร็งเนี่ยนะครับแล้วก็ท้องเสียท้องร่วงเนี่ยสามารถใช้รักษาได้ด้วยนะครับ
อ่า อืม
นอกจากนี้นะครับยังไม่พอนะฤทธิ์เขายังมีการ ฤทธิ์ในการต้านอาการอักเสบนะครับแล้วก็จากการวิจัยเนี่ยนะครับเอ่อพบว่าสารสกัดจากแอลกอฮอล์ของฟ้าจากใบฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับ เอ่อมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียหลายชนิดเลยครับเช่นแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดโรคบิดนะครับโรคอหิวาตกโรคโรคไทฟอยด์นะครับแล้วก็ เอ่อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองและเกิดฝีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออฟังฟังดูแล้วเนี่ยทั้งระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร
ครับ
ครับ
ฟ้าทลายโจรช่วยได้หมดเลยเอาอย่างนี้
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะ หาโอกาสไป สัมผัสฟ้าทลายโจรนะนะ ที่เป็นรูปแบบแคปซูลหรืออะไรก็ตามก็ค่อยไปที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ
ใช่ครับมีครับผมเห็นมีวางขายอยู่
ซอยนวมินทร์สี่สิบแปดก็จะได้ไป
ครับ
ครับ
ดูรายละเอียดสืบต่อไป
ครับ
เสียดายเวลาหมดลงนะขอบใจมากหนุ่มต้นที่กรุณามาเผยแพร่ความรู้
ครับ
ครับ
ทางด้านเภสัชสมุนไพร
ครับ
ขอบใจขอบคุณทนายจำนงชัยมงคลและก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังติดตามฟังติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้มีความสุขเราจบด้วยบทกวีเมียนมาที่น่ารัก
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส หาใดเหมือน เป็นเพื่อนเป็นญาติพุทธศาสนา รมณีเจดีย์สถานตระการตาทุ่งนาท้องน้ำชื่นช่ำเย็น ผ้าสรงยังยื้อยุดไม่หยุดหย่อน ผ้าถุงยังไถ่ถอนความยากเข็น กางเกงยีนยังสยบหลีกหลบเร้นพุทธวิถีมีให้เห็นเป็นธรรมดา ยิ้มแย้มแจ่มใสหาใดเหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติพุทธศาสนา รมณีเจดีย์สถานตระการตา เมียนมาดูดดึงซาบซึ้งใจ พุทโธธัมโมสังโฆ